มาเบิ่งครับพี่น้องผมจะพา หมู่เจ้ามาเบิ่งไข่อึ่งครับ นี่ เมื่อคืนฝนตกนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักเลยก็ มาเบิ่งมื้อเช้านี่ก็ ถือว่า ได้เต็มบ่อเลยนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็พาทุกท่านมา เยี่ยมชมบ่ออึ่งไปเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ ฝนตกมาเนี่ยบ่แม่นว่าแต่ อึ่งนะครับบักหอยกับไข่ขึ้นวางไข่เต็มนะครับ นี่ครับมาเบิ่งไข่ใกล้ๆ ก็คือไข่อึ่งนะครับผม มาดู ลักษณะของเขานะครับ เป็นเม็ดกลมๆนะครับสีจะออก เทาๆนะครับสีเทาๆน้ำตาลเดี๋ยวผมจะต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับทุกคน ในตอนนี้ผมก็ได้อุปกรณ์มาเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือขันน้ำนะครับ หลังจากที่ผมทำการเก็บรวบรวมไข่นะครับ อ่าก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะมันเก็บยากหน่อย ผมก็จะเอาส่วนนี้นะครับมาทำการ ฟักดูว่ามันจะใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะฟักเป็นตัวนะครับ สำหรับในตอนนี้นะผมก็ได้ พื้นที่สำหรับ ฟักไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะนำไข่อึ่งนะครับมาเทใส่ ในลังโฟมเลยนะครับ หลังจากผ่านไปนะครับ หลายชั่วโมงผมก็ทำการมาเปิดดูนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ ดูแล้วว่า จากเป็นไข่กลมๆตอนนี้เขาก็จะเป็นเอ่อเหมือนลูกยุงนะครับ เป็นเหมือนเอ่อ แมงงแง่งเลยนะครับ ก็ถ้านับเวลาจาก เช้ามืดนะครับก็ตีไปประมาณตีสี่ตีห้านะครับ ถ้าตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ นะครับก็นับเวลาไปอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ชั่วโมงนะครับนะเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเริ่มจะเป็น ตัวแล้วนะครับเริ่มจะเป็นลูกอ๊อดแล้วครับ เดี๋ยวผมมาดู อีกทีก็พรุ่งนี้เช้านะครับเรามาดูด้วยกัน การปิด ไว้ก่อนนะครับ นี่คือ กล่องโฟมที่เรานำ ไข่อึ่งที่เก็บได้เมื่อวานนะครับ มาแยกไว้นะครับ เพื่อจะได้เห็นชัดเจนครับ ถ้าลงบ่อหมด พอมันเป็นลูกอ๊อดเราก็จะไม่สามารถเห็นตัวมันได้ครับ มันลงน้ำลึก เห็นไหมครับ ตัวที่ดิ้นได้หรือว่ายัง วิ่งวิ่งเริ่มลอยได้แล้วครับ เริ่มวิ่งได้แล้วเนี่ย คือเขาออกจาก จากรังไข่ได้แล้วนะครับ ส่วนที่นิ่งๆเนี่ยยังยังมีวุ้นล้อมรอบอยู่นะครับ คือเขายัง ยังกินไอ้พวก วุ้นที่อยู่ รอบตัวเขาไม่หมดนะครับ ไอ้ที่นิ่งๆพวกนี้นี่ ที่เราเห็นนะครับ ก็สรุปนะครับ ระยะเวลาฟักตัวของ อึ่งนะครับ ก็ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็คือจะกลายเป็น ลูกอ๊อดทันทีนะครับ จากไข่นะครับ ก็กลายเป็นลูกอ๊อด อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะครับ อ่า สำหรับผมเองก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ